สปป.ลาวนะครับที่ผ่านมาคงได้ยินนะครับว่ามีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ค่าเงินกีบเองก็ปรับตัวลงกันต่อเนื่องนอกเหนือไปจากนี้ทางด้านสปป.ลาวเองนะครับก็จะมีหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับเป็นสกุลเงินดอลลาร์อยู่ค่อนข้างเยอะดังนั้นส่งผลกระทบต่อเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ รายงานจากกระทรวงการคลังของสปป.ลาวได้มีการเปิดเผยนะครับว่าการชำระหนี้ต่างประเทศนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้น ห้าร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง กลายมาเป็นนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐคือจาก ห้าร้อยเจ็ด มาเป็น เก้าร้อยห้าสิบ ก็คือประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปีที่แล้วนะครับทำให้สปป.ลาวเองจำเป็นต้องมีการขอเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม รวมถึงภาระหนี้สินที่เลื่อนชำระไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับทีนี้สถาบันการเงินระหว่างประเทศและก็หน่วยงานจัดอันดับความน่าเชื่อถือได้มีการเตือนนะครับบรรดาเครดิตเรเตอร์บอกภาระหนี้ของสปป.ลาวจะทำให้ประเทศนะครับที่มีขนาดประมาณ แปด ล้านคนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงในการผิดนัดชำระหนี้ท่ามกลางปัญหาสภาพคล่องด้วย สิ้นปีที่แล้วก็สปป.ลาวเองมีหนี้สาธารณะนะครับแล้วก็หนี้ที่รัฐบาลค้ำประกันรวมกันแล้วใน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ ห้าแสน กับ สองพัน ล้านบาทด้วยกันก็ลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าคิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศก็คือ จี ดี พี หรือว่าขนาดเศรษฐกิจนะครับโดยประมาณครึ่งหนึ่งของหนี้รัฐบาลของต่างประเทศสปป.ลาวเนี่ยเป็นหนี้ก็คือที่มีเจ้าหนี้ที่มีชื่อว่าจีนนั่นแหละครับทีนี้รัฐบาลสปป.ลาวเองก็มีการตั้งเป้าหมายในการลดอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับภายในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า จาก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วก็โดยพยายามที่จะเพิ่มรายได้ลดการกู้ยืมและการใช้จ่ายด้วยอย่างไรก็ตามครับคาดการณ์ว่าภาระหนี้สินนะครับยังคงอยู่ในระดับสูงในอีกห้าปีข้างหน้าคาดการณ์ว่าการชำระหนี้ต่างประเทศต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทระหว่างปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือปีนี้จนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบแปด นอกจากนี้พอบอกว่าเป็นหนี้นะครับซึ่งเป็นตราสกุลต่างประเทศแล้วก็ต้องมาดูว่าค่าเงินของเขาเป็นอย่างไรก็พบว่าค่าสกุลเงินกีบภายในประเทศก็อ่อนค่าลงไปพอสมควรทีเดียวนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดเลยของเราเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในขณะที่ค่าเงินกีบของสปป.ลาวเองนะครับอ่อนค่าลงไปแล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเทียบกับดอลลาร์ในปีที่แล้วลดลงมาประมาณ หนึ่งในสาม เลยซึ่งอัตราเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นในอัตราที่ใกล้เคียงกันไปด้วยดังนั้นการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบของลาวเองก็เลยทำให้การชำระหนี้ของสปป.ลาวก็จะเป็นความยากขึ้นมาอีกด้วยนะครับเพราะว่าพอเงินอ่อนค่าหนี้เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นก็เลยกลายว่าถ้าไปย้อนกลับมาเป็นสกุลเงินกีบหนี้ก็จะปรับตัวสูงขึ้นไปด้วยทีนี้จีนซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดเลยของสปป.ลาวบอกว่า กำลังให้ความช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านในการบรรเทาภาระหนี้สินมหาศาลเลยนะครับโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนบอกว่าปักกิ่งเองครับได้มีการดำเนินการความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกันกับประเทศที่กำลังพัฒนารวมถึงสปป.ลาวซึ่งมีความเกี่ยวข้องนะครับ การสนับสนุนที่แข็งแกร่งสถานการณ์พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในขณะเดียวกันครับก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะช่วยประเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาภาระหนี้ด้วยนะครับโดยทางด้านของสปป.ลาวเองก็จะมีพื้นที่นะครับพรมแดนติดกันกับมณฑลกวางซีของสาธารณรัฐประชาชนจีนทีนี้ปัญหาหนี้สินของสปป.ลาวก็เกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลของโจไบเดน นะครับพยายามเสนอทางเลือกให้ประเทศกำลังพัฒนาในการรับมือนะครับกับการขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนสหรัฐจะมองความพยายามของจีนว่าเป็นมายาทางการทูตด้วยภาระหนี้เพราะประเทศหลักๆนะครับที่เจอปัญหานะครับมีอะไรบ้างศรีลังกาปากีสถานก็เจอปัญหาแบบเดียวกันเลยคือปัญหาการชำระหนี้อย่างไรก็ตามพอเจอการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับก็ปฏิเสธข้อหานะครับมายาทางการทูตด้วยภาระหนี้โดยอธิบายบอกว่าเป็นวาทกรรมจากสหรัฐอเมริกาที่มุ่งทำลายความร่วมมือของจีนกับประเทศกำลังพัฒนาโดยย้ำคำตอบเป็นลายลักษณ์อักษรกับบลูมเบิร์กชัดเจนบอกว่ามันไม่สามารถหลอกลวงประเทศที่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่ได้ด้วยอ่ะทุกที่ก็เป็นพื้นที่ความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์
อืมจริงค่ะ เห็นลาวแล้วก็น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าหนี้ต่างประเทศเขาเยอะด้วย แล้วก็พอเงินอ่อนค่ามากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทำให้ตัวภาระหนี้สูงขึ้นด้วย รวมถึงตัวดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ